นู่นละ
ตำบลจานแสนชัยครับ
ครับตำบลจานแสนชัยนะครับส่วนน้ำเงินนี้ก็ ท่าน รองบุญลือนารินนะครับนี่ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะ
ครับ เจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน
คู่นี้เจอกันมาแล้ว3 เที่ยว3 หน <laughs> ต้องมาดูแหละครับอาจารย์เดี่ยวดำว่า ครั้งนี้ครั้งที่4แล้ว ชัยชนะจะเป็นของใคร
โอ้นี่แฟนมวยก็ถือว่าคึกคักนะครับ
ครับผม
ถือว่าคึกคักเลยครับนี่ครับบรรยากาศสดๆที่โรงเรียนบ้าน ไพรพยอมนะครับเปิดหัวคู่แรก อ้าวกองฟ้าครับมุมแดง น้ำเงินนี่ก็เพชรสายชนครับ ดาร์บี้แมตช์ของ อำเภอห้วยทับทันครับ
ได้แล้วมั้งนี่ นั่น
ขอบคุณครูแก่นครับอาจารย์ทองปัญญาโนนสูงครับแจ้งข่าวดี ปี 2568 ครับแจ้งมาแล้วที่หนองหัวหมูนะครับ10 เมษายนนะครับมีการวางคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ1รุ่นนะครับต้องรอติดตามครับ
มาลงมา3 ยกก็มีคะแนนลง3 ยก3 ยก ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับและก็เจ้าของงานเพื่อพัฒนาการศึกษา
นี่ครับ ทีมงานอบต.เกรียงไกรครับ ส่วนน้ำเงินนี่
ลูกออกแล้วนี่
ตัวแทนของท่านรองบุญลือครับ
ผมว่าอย่างมันออกแล้วมันได้อยู่แต้มมันขึ้น
ขอบคุณท่านรอง3 ยกครับ
เคยเจอกันมาแล้วไม่ต้องยืนห่างครับโอ้ยโอ้ย
2,600
เอามึง นี่เทียที่สี่แหละไผสิชนะ โอ้ยโอ้ยเอามาดูครับ นี่มีเสียงเชียร์ครับไอ้เจ้าน้ำเงิน เพชรสายชน
มุมแดงนี่มีทีมครูสมบัติทีมครูไก่
โอ้ย เอาขวาคนละทีครับอาวุธยาว เดินเข้าหาครับเพชรสายชนทีขวาแข้งขวาคืนครับ ขวามาเพชรสายชน ยกบังครับยกบัง ดูท่าทีครับเพราะว่าเจอกันมาแล้ว3 ครั้ง นี่ครั้งที่4แล้ว
ดูคู่เปิดหัวคู่แรกแดงนี่สูงยาวกว่าครับ
เอา โอ้ยหัวหน้าจะของ โอ้ ลีลาคือพอเพิ่นนี่หลีว่ะ เอาไว้ยังไงเอาโอ้ย อย่ายึกอย่ายักยึกยักต้องออกเด้อโอ้ย โอ้ผู้หมวดชินวัตรยืนอมยิ้มเลย เอาจากไหนโอ้ยวางขวามีหลอกครับ เพชรก้องฟ้า ขึ้นขวา ไงบุญส่งเอาโอ้ยนี่กินแค่นี้ก็กินครับท่านผู้ใหญ่บุญส่ง ลมอยู่ข้างล่างต้องพีบกันขึ้น เอามาดูครับแข้งขวาเป็นสายชนเดินหา ตีขวามากดมาคุกซ้ายเอาสามยกสามยก
ยกแรกครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ
เอาจบยกที่หนึ่งครับ
ยก ดูจากการ ออกอาวุธนะมีเต้นมีเชิงครับถือว่า
พออีหลีวะ
ยอดยาหยีครับ ยอดยาหยีมาถึงแล้วทีมงานอาจารย์แหลมครับให้มาดู
ต่อไปยกที่สองครับ
สาไก่ครับสาไก่ศิษย์ผู้ใหญ่สนครับให้เอามาดูตัวกับยอดยาหยีด้วยครับ ทีมงานศิษย์ผู้ใหญ่สนทีมงานจอนนี่มวยไทยครับ
คนที่สองขึ้นไปนั่งรอที่เวทีกลางเลยครับเบนซ์นำชัยกับ สิงห์โคกแก้ว ยกที่สองโอ้ย โอ้เอาขวามาเล่นดีนะขู่ดีนะเดินได้ครับ เจ้าเพชรสายชนมัด1-2มาดูเหลี่ยมใน ยังแข็งแรงรู้กันทันกันออกไม่ได้ต้องแยกมา เอาว่ายังไงโอ้เจอขวาไปทีหนึ่งครับเพชรสายชนออกขวา เพชรก้องฟ้าว่ายังไงโอ้ย
โอ้ยึก
โอ้
ยึกครับเหมือนพี่มนัสบอกว่าลีลาดีเหมือนพ่อครับ
โดนถีบครับ แข้งขวามาอุ้ยปักศอกเหมือนกัน จังหวะนี้ วงในกับเสียบซ้ายมาตีขวาอีกทีหนึ่งอ้าว แข้งขวาขวาคนละเม็ดซ้ายมาโอ้ แล้วก็ฮุกซ้ายครับ แข้งขวาของทางด้านเพชรก้องฟ้าเป็นสายชนถีบขวามากระชากเหลี่ยมมืออ้าว ในยกที่สองยกที่สองแค่สามยกลูกแค่สามยก ออกได้ออกทำได้ทำในครั้งที่สี่แล้ว จบครั้งนี้แพ้ชนะเลิกชกนะคู่นี้ สี่ไฟแล้วเสียขวามาขวาอีกทีหนึ่งโอ้ยโดนไป2 เม็ดครับ เดินหน้าเข้าหาเป็นสายชนเจ้าก็จบยกที่สอง
วันนี้ต้องขอบคุณทีมงานท่านผู้ใหญ่บุญส่ง ไหนครับซาไกครับมาหรือยัง อ้าวนี่ครับ มาพร้อมกับพระ จากหนองงูเหลือมเบญจรัตน์ครับทีมงานใหญ่
สี่รุ่งตะวันกาฟิวตามนี้ครับติดต่อรับนวมและรอเลยครับ
ครับนี่ทาง ศึกรวมน้ำใจเพื่อการศึกษาส่งท้ายปีเก่าครับรวมกับเทศบาลจานแสนชัยมอบความสุขครับด้าน เรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
ยกที่สามโอ้ย แม่ มีโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบเด้อกรรมการเด้อหลบเด้อ อย่าไปยืนใกล้เด้อ โอ้ยแข้งขวามาขวา เอาทาง กลางเวทีลูกกลางเวทีไม่เกี่ยวเชือกหมัดหนึ่งสองหมัดขวาแข้งเสียบขวา
โอ้โห โอ้โห
กระชากมา ตีซ้ายเติมไปซ้ายทีโอ้ย
โอ้ วันนี้ไม่เหมือนวันนั้นครับพี่บรรณัฐครับวันนี้ไม่เหมือน้วันนั้นจริงๆครับ
โอ
โอ้โหยังกระตะวันฉายครับ โอ้
นัดที่แล้วไปที่แล้วนี่ไอ้เจ้าน้ำเงิน หัวก้านคอมุมแดงร้องไห้ครับ
ดูลีลาครับโอ้
เอามาเที่ยวนี้เอาคืนบ้างเดี๋ยวอย่าเล่นอย่าเล่นออกได้ออกทำได้ทำ
ขวา
แต่เที่ยวที่แล้วนี่เจ้าเพชรสายชนหัวก้านคอไอ้ฝั่งมุมแดงครับ จบยกสุดท้ายรอคะแนนลูกรอคะแนนโอ้เยี่ยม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 พี่น้องครับปรบมือครับปรบมือ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ชูไปที่แดง เรียนเชิญท่านผู้หมวดชินวัฒน์ครับร้อยตำรวจโทชินวัฒน์กาลเกตอย่าพึ่งลงลูกอย่าพึ่งลงมา